คุณเคยหยุดคิดไหมว่าความกังวลใจที่คุณรู้สึกนั้นอาจเป็นสิ่งที่คุณเลือกเอง ใช่ แม้ว่ามันจะฟังดูไม่น่าเชื่อก็ตามความกังวลใจไม่ได้เกิดจากสถานการณ์รอบตัวหรือจากคนอื่น หรือแม้แต่จากสภาพการเงินของคุณความกังวลใจนั้นเกิดขึ้นจากภายในตัวคุณเอง มาจากสิ่งที่คุณคิดและนี่คือสิ่งที่น่าตกใจที่สุด ไม่มีใครสามารถบังคับให้คุณคิดในสิ่งที่คุณไม่ต้องการได้คุณมีอำนาจที่จะกำจัดความกังวลใจ ด้วยเพียงความคิดหนึ่งเดียว เมื่อฉันเริ่มศึกษาจิตใจมนุษย์ฉันยอมรับว่ามีบางสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เป็นไปได้อย่างไรที่คนฉลาดมากมาย ซึ่งมีความตั้งใจดีและต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง กลับยังคงติดอยู่ในรูปแบบของความกลัวความไม่มั่นใจ และความชะงักงันทางอารมณ์ และสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือทำไมคนจำนวนมากถึงกลายเป็นเหยื่อของความกังวลใจ แม้ว่าพวกเขาจะรู้ว่ามันยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงก็ตาม ฉันค้นพบว่าคำตอบนั้นง่ายกว่าที่หลายคนคิดความกังวลใจ ไม่ใช่คำสาปไม่ใช่โชคร้าย และไม่ใช่ความไม่สมดุลที่อธิบาย ไม่ได้ความกังวลใจคือผลลัพธ์โดยตรงของความไม่รู้ ขาดความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีที่คุณทำงานภายในตัวเอง ลองคิดดู คุณเคยรู้สึกกังวล เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกี่ครั้ง ปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เจ็บปวด แต่เป็นสิ่งที่ไม่รู้จักนั่นคือความคิดที่วงเวียนในหัวว่า ถ้ามันไม่สำเร็จละ ถ้าฉันล้มเหลวละ ถ้าทุกอย่างผิดพลาดละ คุณเคยมีความคิดแบบนี้ใช่ไหม เพราะเกือบทุกคนเคยมี ตอนนี้ให้ฉันเล่าเรื่องบางอย่างให้คุณฟังตอนที่ฉันยังเป็นเด็กหนุ่มฉันมีความคิดแบบนี้ทุกวันฉันยังไม่ได้จบการศึกษาไม่มีเงิน และไม่มีความมั่นใจในตัวเองฉันทำงานพาร์ทไทม์งานที่ต้องใช้แรงงานกำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันในรถหรือดันล้อรถที่สถานีบริการน้ำมันฉันคิดว่านั่นคือโชคชะตาของฉันจนกระทั่งชายคนหนึ่งมอบหนังสือคิดแล้วรวยให้ฉันอ่านฉันอ่านหนังสือเล่มนั้น และเป็นครั้งแรกที่แสงสว่างส่องเข้ามาในจิตใจของฉันมันไม่ใช่แสงสว่างที่ให้คำตอบพร้อมสรรพแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเห็นสิ่งที่ไม่เคยพิจารณามาก่อน ปัญหาไม่เคยอยู่ที่โลกใบนี้ แต่เป็นสิ่งที่ฉันเชื่อเกี่ยวกับตัวเองต่างหาก นี่คือจุดสำคัญ ความกังวลใจเกิดขึ้นเมื่อคุณยอมให้จิตใจของคุณไปติดอยู่กับด้านลบของสิ่งที่ไม่รู้จักคุณหลุดออกจากปัจจุบัน และเริ่มจินตนาการถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในอนาคตนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างทั่วหน้าตามสถิติงานวิจัย แสดงให้เห็นว่าส่วนใหญ่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความคิดในแต่ละวันของคนทั่วไปเป็นความคิดเชิงลบและที่น่าสนใจที่สุด ความคิดส่วนใหญ่เหล่านั้นไม่เคยกลายเป็นความจริงเลย ความกังวลใจนั้นถูกเลี้ยงดูโดยโรงละครทางจิตที่คุณสร้างขึ้นเอง และแย่กว่านั้นคือคุณเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ดังนั้นเมื่อคุณไม่เข้าใจว่าจิตใจของคุณทำงานอย่างไรคุณก็เหมือนกับผู้โดยสารในรถที่ไม่มีคนขับคุณรู้สึกว่ารถกำลังวิ่งเร็วเกินไปแต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนและคิดว่าอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ถ้าฉันบอกคุณว่าคุณสามารถนั่งอยู่ที่เบาะคนขับได้ตลอดเวลาเพียงแต่ไม่มีใครสอนให้คุณจับพวงมาลัยละเมื่อฉันเรียนรู้เกี่ยวกับรูปแบบความคิดโปรแกรมทางจิตที่เราทำซ้ำมาตั้งแต่เด็กฉันรู้ว่าฉันได้ทำสิ่งต่างๆโดยอัตโนมัติตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นเดิมๆรู้สึกกลัวแบบเดิมๆฉันอยู่ในวงจรนั้นและฉันก็หลุดจากวงจรนั้นได้ก็ต่อเมื่อเข้าใจว่าไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงจนกว่ารูปแบบความคิดนั้นจะเปลี่ยน คุณเคยคิดไหมว่าคุณพลาดโอกาสกี่ครั้งเพราะความกลัว คุณปล่อยให้โอกาสผ่านไปกี่ครั้งเพราะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอหรือไม่มีสิ่งที่จำเป็น และสิ่งที่โหดร้ายที่สุดคือความเชื่อเหล่านั้นคุณสืบทอดมาจากคนอื่นที่ก็ถูกจับขังอยู่ในความกลัวของตัวเองเหมือนกัน ฉันมักจะพูดว่าปัญหาของความกังวลใจไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นการขาดความชัดเจนในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองเมื่อคุณไม่เข้าใจความคิดของตัวเองคุณก็ไม่มีทางเปลี่ยนมันได้แล้วก็จะเกิดวงจรเงียบๆของความกังวลสงสัยและกลัว จนวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมารู้สึกเศร้าโดยไม่รู้สาเหตุที่แท้จริง ลองนึกภาพเด็กตัวเล็กๆที่พยายามประกอบจิ๊กซอว์เด็กคนนั้นรู้สึกหงุดหงิดร้องไห้และโยนชิ้นส่วนทิ้งไปแต่แล้วผู้ใหญ่คนหนึ่งก็มาแสดงภาพบนกล่องให้ดูทันใดนั้นทุกอย่างเริ่มมีความหมายชิ้นส่วนไม่ได้เปลี่ยนไปแต่การรับรู้เปลี่ยนไปนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มเข้าใจจิตใจของตัวเองชีวิตยังคงมีความท้าทายอยู่แต่ตอนนี้คุณเห็นภาพชัดเจนขึ้นคุณรู้ว่ากำลังประกอบอะไรอยู่ และฉันต้องการให้คุณเข้าใจตอนนี้ว่า คุณไม่ใช่เหยื่อของความกังวลใจคุณแค่สับสนเกี่ยวกับวิธีควบคุมความคิดของตัวเองและความสับสนนี้เข้าใจได้เพราะไม่มีใครสอนคุณเรื่องนี้ในโรงเรียนและถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้ที่บ้านคุณอาจโตขึ้นมาโดยเชื่อว่าความทุกข์ทรมานเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น การเข้าใจว่าความกังวลใจเริ่มต้นจากความคิดคือก้าวแรกในการควบคุมตัวเองและมากไปกว่านั้น ความคิดคือการเลือกคุณสามารถเลือกที่จะคิดถึงสิ่งที่คุณอยากสร้างหรือคิดถึงสิ่งที่คุณกลัวจะสูญเสียการเลือกเป็นของคุณและผลที่ตามมาก็เช่นกัน ดังนั้นฉันอยากให้คุณคิดดูว่าวันนี้คุณคิดอะไรอยู่ที่เป็นอาหารให้กับความกังวลใจนี้คุณกำลังเลือกความคิดแห่งความกลัวหรือความคิดแห่งโอกาสเพราะสิ่งหนึ่งที่ฉันรับประกันได้คือโลกภายนอกของคุณจะไม่มีวันใหญ่กว่าภาพที่คุณถือไว้ภายในตัวคุณและถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าความกังวลใจครอบงำคุณ อย่าตำหนิตัวเองแค่เข้าใจว่าคุณเพิ่งเริ่มต้นการเรียนรู้ใหม่ๆเท่านั้นและนี่แหละคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง คนส่วนใหญ่เชื่อว่าความกังวลใจคือจุดจบของปัญหาพวกเขาพูดว่าฉันมีความกังวลใจเหมือนกับว่านั่นคือการวินิจฉัยขั้นสุดท้ายไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นแต่ฉันได้เรียนรู้ว่าความกังวลใจจริงๆแล้ว มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวงจรที่ใหญ่กว่ามากวงจรเงียบที่แทบจะไม่รู้สึกที่เริ่มต้นในจิตใจและสิ้นสุดในร่างกายและวงจรนี้ถ้าไม่ถูกขัดจังหวะอาจทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างช้าๆทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิดความคิดง่ายๆหนึ่งความคิดที่อาจถูกแทนที่ด้วยความคิดที่ดีกว่าแต่เพราะนิสัยการถูกฝึกฝนหรือการขาดสติความคิดนั้นจึงไม่ได้ถูกแทนที่ความคิดลบนี้เมื่อถูกทำซ้ำก็จะกลายเป็นความกังวลความกังวลที่ยังคงอยู่จะกลายเป็นความกลัวความกลัวที่ไม่ได้แสดงออกอย่างเหมาะสมจะกลายเป็นความวิตกกังวลแล้วเราทำอย่างไร เรากดทับมันเก็บไว้ข้างในแซงทำเป็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยใส่รอยยิ้มบนใบหน้าพูดว่าทุกอย่างโอเค แต่ภายในเต็มไปด้วยความวุ่นวายปัญหาคือร่างกายไม่โกหกเมื่อคุณเก็บพลังงานลบไว้มันไม่ได้หายไปแต่มันเปลี่ยนรูปแบบความวิตกกังวลที่ถูกกดทับจะกลายเป็นภาวะซึมเศร้าและภาวะซึมเศร้าเมื่อเวลาผ่านไปจะกลายเป็นโรคจริงๆร่างกายเข้าสู่ภาวะไม่สมดุลเริ่มส่งสัญญาณเล็กๆในตอนแรกเช่นนอนไม่หลับเหนื่อยล้าเรื้อรังเบื่ออาหารหัวใจเต้นเร็วแต่ถ้าคุณเพิกเฉยต่อสัญญาณเหล่านี้มันจะรุนแรงขึ้นและกลายเป็นอาการปวดร่างกายอักเสบภูมิคุ้มกันลดลงและในหลายกรณีเป็นโรคร้ายแรงสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ ต้นเหตุไม่เคยอยู่ที่ร่างกายแต่มันอยู่ในจิตใจภาวะซึมเศร้าในส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากบาดแผลใหญ่โตแต่มันเกิดจากชุดของความคิดเล็กๆที่ไม่ได้รับการดูแลมันเหมือนกับการปล่อยให้น้ำหยดจากก๊อกน้ำในบ้านวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วพื้นน้ำท่วมและคุณพูดว่าพระเจ้าช่วยด้วยเกิดอะไรขึ้น แต่ความจริงคือมันเกิดจากหยดน้ำทีละหยดความคิดต่อความคิดหลายคนที่มีชื่อเสียงและดูเหมือนประสบความสำเร็จเดินทางเส้นทางนี้โดยไม่รู้ตัวพวกเขาได้รับความโด่งดังสถานะความมั่งคั่ง แต่ภายในพังทลายฉันยังจำความโศกเศร้าเมื่อตอนที่โลกสูญเสียโรบินวิลเลียมชายผู้ฉลาดและมีพรสวรรค์ที่ทำให้โลกทั้งใบหัวเราะแต่ก็ยังต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดที่เงียบงันนี่พิสูจน์ว่าความเจ็บปวดทางอารมณ์ไม่เลือกชนชั้นทางสังคมไม่เลือกบัญชีธนาคารมันส่งผลต่อผู้ที่ไม่รู้วิธีจัดการกับความคิดของตัวเองและนี่คือความจริงที่อาจทำให้รู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อยแต่ต้องพูดออกมาตราบใดที่คุณยังคงกดทับความวิตกกังวลมันจะยังคงเติบโตในตัวคุณคุณต้องให้พลังงานลบนี้ถูกเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การเพิกเฉยไม่ใช่การปกปิดด้วยสิ่งเบี่ยงเบนหรือยาแต่ต้องถูกเปลี่ยนแปลงเพราะทุกความรู้สึกเป็นพลังงานที่เคลื่อนไหวและเมื่อคุณปฏิเสธพลังงานนี้ มันก็เน่าเสียจากภายในตลอดเวลาหลายปีที่ฉันทำงานกับผู้คนทั่วโลก ฉันเห็นรูปแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนจำไม่ได้คนที่มาหาฉันในสภาพใกล้จะล้มเหลวทางอารมณ์ และหลังจากเข้าใจวงจรนี้ก็เริ่มฟื้นฟูตัวเองไม่ใช่จากภายนอกสู่ภายในแต่จากภายในสู่ภายนอกและการเปลี่ยนแปลงจะเริ่มต้นเมื่อคุณรับรู้ว่า ฉันไม่ใช่ความวิตกกังวลของฉันฉันคือสติที่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้หนึ่งในช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิตฉันคือเมื่อฉันตระหนักว่าฉันเองก็กดทับความรู้สึกของตัวเองภายนอกฉันดูแข็งแกร่งตั้งใจและมีวินัยแต่ภายในมีบาดแผลเก่าความไม่มั่นใจและความกลัวลึกๆที่จะล้มเหลวอีกครั้งฉันไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครแค่ทำงานหนักขึ้นและยุ่งมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งร่างกายของฉันเริ่มตอบสนองเหนื่อยล้าอย่างรุนแรงสมาธิสั้นและความรู้สึกคงที่ว่ามีบางอย่างผิดปกติแม้ทุกอย่างจะดูเหมือนปกติในเวลานั้นฉันเข้าใจว่าร่างกายกำลังเรียกร้องให้ฉันหันมามองภายในและฉันต้องนั่งนิ่งๆฟังตัวเองมันไม่ง่ายมันไม่สบายใจแต่ที่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาเมื่อฉันหยุดวิ่งเมื่อฉันยอมรับว่ามีความเจ็บปวดที่ต้องได้รับการโอบรับและแปรเปลี่ยนอาจเป็นเวลาของคุณตอนนี้บางทีคุณอาจกำลังรู้สึกแบบนี้ร่างกายเหนื่อยล้าจิตใจวุ่นวายหัวใจอึดอัดคุณสงสัยว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนี้ในเมื่อเทคนิคแล้วไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น แต่ลึกๆแล้วคุณรู้ว่ามีบางอย่างในตัวคุณที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือมันไม่ใช่เรื่องตื่นตูมหรือเรื่องขี้เล่นแต่มันคือร่างกายของคุณที่พยายามปกป้องคุณ จากตัวคุณเองข่าวดีคือวงจรนี้สามารถถูกทำลายได้และก้าวแรกนั้นง่ายมากหยุดปฏิเสธสิ่งที่คุณรู้สึกเริ่มจากการรับรู้รูปแบบความคิดของตัวเองสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่ความกังวลเข้ามารู้ว่าเมื่อไหร่ที่ความกลัวเริ่มตั้งถิ่นฐานอย่าต่อสู้กับมันแต่ตั้งคำถามว่าความคิดนี้จริงหรือแค่ความเป็นไปได้ที่ฉันสร้างขึ้น เพราะส่วนใหญ่คุณกำลังทุกข์เพราะสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นและถ้าคุณปล่อยให้เป็นอย่างนั้นร่างกายของคุณจะเดินตามเส้นทางนี้ จากความวิตกกังวลสู่ภาวะซึมเศร้าจากภาวะซึมเศร้าสู่โรคภัย จากโรคภัยสู่การสลายตัวแต่คุณสามารถหยุดมันได้ตอนนี้ด้วยความคิดที่แตกต่างด้วยการตัดสินใจที่แตกต่างไม่ใช่วันพรุ่งนี้แต่ตอนนี้เพราะคุณสมควรได้รับชีวิตที่สงบสุขและนี่ไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่มันคือสิทธิ์ที่คุณมีเพียงแต่จะไม่มีใครมอบสิทธิ์นี้ให้คุณคุณต้องเรียกร้องมันเริ่มจากสิ่งที่คุณคิดและวิธีที่คุณดูแลความรู้สึกของตัวเองสิ่งที่คุณเก็บไว้ทำให้คุณเจ็บป่วยสิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงทำให้คุณเป็นอิสระสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้และแทบไม่มีใครพูดอย่างชัดเจนคือจิตใจของคุณมีพลังที่ไม่มีขีดจำกัด พลังในการเลือกว่าจะคิดอะไรและนี่แม้มันดูเรียบง่ายแต่มันคือกุญแจสำคัญของทุกสิ่งคุณสามารถเลือกอย่างมีสติสร้างความคิดในแง่บวกหรือในแง่ลบสร้างสรรค์หรือทำลายปัญหาคือคนส่วนใหญ่มักไม่เคยเรียนรู้วิธีทำเช่นนี้พวกเขาแค่ตอบสนองตอบสนองต่อข่าวสารต่อบิลค่าใช้จ่าย ฟังคำพูดของคนอื่นพร้อมกับความกลัวที่มาเยือนโดยไม่ได้ขออนุญาตพวกเขาดำเนินชีวิตในสภาวะเหมือนอัตโนมัติทางจิตใจคอยป้อนความคิดที่พวกเขาไม่ได้อยากมีแต่กลับวงเวียนซ้ำซากทุกวันฉันได้ค้นพบด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่จากการอ่านหนังสือว่าความคิดไม่เพียงแค่เกิดก่อนความรู้สึกเท่านั้นแต่มันยังสร้างความรู้สึกนั้นขึ้นมาอีกด้วยและความรู้สึกนั้นเองจะส่งผลต่อสภาพร่างกายของเราหมายความว่าทุกความคิดที่คุณเลือกมีผลอย่างแท้จริงต่อความรู้สึกในขณะนี้และความรู้สึกที่คุณจะมีในวันพรุ่งนี้ดังนั้น การกำจัดความกังวลเริ่มต้นจากการตัดสินใจอย่างมีสติ เลิกคิดถึงสิ่งที่คุณไม่ต้องการและเริ่มคิดถึงสิ่งที่คุณอยากจะมีชีวิตอยู่ คุณเคยตื่นขึ้นมาในวันที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษแล้วจู่ๆรู้สึกหนักใจโดยไม่มีเหตุผลไหม เหมือนมีบางอย่างผิดปกติแม้จะไม่รู้ชัดเจนว่าคืออะไรสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะจิตใต้สำนึกของคุณได้รับการเติมเต็มด้วยความคิดเชิงลบเป็นเวลานานเกินไปและมันก็ยังคงส่งต่ออารมณ์เชิงลบนั้นอย่างไม่กรองจิตใต้สำนึกไม่สามารถแยกแยะความจริงหรือความเท็จได้มันรับสิ่งที่คุณบอกซ้ำๆเช่นเดียวกับดินที่อุดมสมบูรณ์หากคุณหว่านเมล็ดความกลัวคุณจะเก็บเกี่ยวความทุกข์หากหว่านเมล็ดความเชื่อคุณจะได้รับความสงบสุข ฉันยังจำผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันเคยช่วยเหลือเมื่อหลายปีก่อนเธอถูกความกลัวเรื่องการถูกไล่ออกทำให้เป็นอัมพาตทุกเช้าก่อนลุกจากเตียงเธอคิดว่าถ้าวันนี้เป็นวันที่ฉันถูกไล่ออกละนั่นทำให้เกิดวงจรความตึงเครียดภายในที่ส่งผลต่อการทำงานของเธออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้วันหนึ่งเธอมาหาฉันและบอกว่าฉันทนความกังวลนี้ไม่ไหวแล้วสิ่งแรกที่ฉันพูดคือคุณกำลังเลือกที่จะคิดแบบนี้ทุกวันแล้วถ้าคุณเลือกที่จะคิดอย่างอื่นละเธอเริ่มแรกก็ต่อต้านเหมือนคนส่วนใหญ่แต่ก็ยอมรับความท้าทาย เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ให้จดบันทึกทุกความคิดเชิงลบและทันทีที่ทำได้ให้เขียนความคิดในเชิงบวกแทนสำหรับแต่ละความคิด เมื่อครบเจ็ดวันรายงานของเธอชัดเจนว่าจิตใจฉันเบาขึ้นฉันสามารถหายใจได้คุณเองก็ทำได้ความท้าทายนี้ง่ายแต่ทรงพลังในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าทุกครั้งที่ความคิดลบปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความคิดที่ก่อให้เกิดความตึงเครียดความกลัวหรือความไม่มั่นใจ หยุดหายใจและเขียนความคิดเชิงบวกขึ้นมาแทน ความคิดที่ทำให้คุณรู้สึกเข้มแข็งแม้ว่าจะยังไม่ดูเหมือนจริงก็ตาม ตัวอย่างเช่นหากคุณคิดว่าฉันจะจ่ายบิลไม่ไหวในเดือนนี้ ให้เปลี่ยนเป็นฉันกำลังหาวิธีแก้ไขอย่างสร้างสรรค์เพื่อดึงดูดรายได้ใหม่ๆ นี่ไม่ใช่เวทมนต์แต่มันคือวิทยาศาสตร์ประสาทสมองจะปรับโครงสร้างการเชื่อมโยงของมันตามสิ่งที่คุณพูดซ้ำๆพร้อมกับความรู้สึกสิ่งที่น่าสนใจคือคุณมีตัวเลือกนี้อยู่เสมอระหว่างคิดในแง่ลบหรือแง่บวกพลังงานเข้าสู่คุณเหมือนกระแสไฟฟ้าปราศจากอคติพร้อมที่จะถูกปั้นแต่งสิ่งที่คุณทำคือการให้รูปแบบแก่พลังงานนั้นด้วยความคิดของคุณคุณเลือกที่จะคิดอะไร นี่คือความลับ คนส่วนใหญ่มักจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไม่ต้องการเช่น ไม่อยากเจ็บป่วย ไม่อยากถูกปฏิเสธ ไม่อยากล้มเหลว แต่จิตใจไม่เข้าใจคำว่าไม่ในแบบที่คุณคิดมันจะจดจ่อกับภาพที่คุณสร้างขึ้น และสิ่งที่คุณสร้างภาพในใจอย่างไม่รู้ตัวคือภาพของความเจ็บปวดความขาดแคลน และความล้มเหลวภาพเหล่านี้เมื่อถูกทำซ้ำจะกลายเป็นคำสั่ง และคำสั่งนั้นกลายเป็นประสบการณ์ ในทางกลับกันเมื่อคุณตัดสินใจคิดถึงสิ่งที่ต้องการเมื่อคุณสร้างภาพของความสำเร็จสุขภาพและความสำเร็จ คุณเริ่มสร้างสนามสั่นสะเทือนที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง และนี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีทางจิตวิญญาณมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ที่ฝึกจินตนาการในแง่บวกเพียง ห้า นาทีต่อวันสามารถลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นคือการคิดในแง่บวกเปลี่ยนแปลงร่างกายของคุณในทางเคมี และสิ่งนี้ส่งผลต่อการตัดสินใจ พลังงานและแม้แต่โอกาสของคุณ ฉันต้องการให้คุณเข้าใจว่าไม่ใช่การเพิกเฉยต่อปัญหา แต่เป็นการเลือกเลนส์ที่คุณจะใช้มองสถานการณ์นั้นคุณอาจมองเห็นความขาดแคลน หรือมองเห็นโอกาสคุณอาจมองเห็นความเจ็บปวด หรือค้นหาบทเรียนที่มันนำมาให้มันไม่ง่ายในตอนแรกฉันรู้เพราะรูปแบบเก่าจะพยายามดึงคุณกลับไปแต่ยิ่งคุณทำซ้ำมากเท่าไหร่มันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมชาติมากขึ้น และในที่สุดโดย ไม่รู้ตัวคุณจะเริ่มสั่นสะเทือนในความถี่ที่แตกต่างคนจะสังเกตเห็นโอกาสจะเกิดขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือคุณจะเริ่มรู้สึกสงบ ความสงบเงียบที่มาจากภายใน ไม่ใช่ภายนอก ตอนนี้ตอบฉันอย่างจริงใจคุณคิดถึงสิ่งที่อาจผิดพลาดไปกี่ครั้งแล้วในวันนี้ แล้วถ้าคุณเปลี่ยนความคิดนั้นชั่วคราวเป็นคำถามง่ายๆว่าถ้ามันสำเร็จละ เพราะคำถามถ้าในแง่ลบกักขังเราไว้แต่คำถามถ้าในแง่บวกปลดปล่อยเรา และคุณสมควรได้รับเสรีภาพนี้เสรีภาพในการมีชีวิต โดยไม่ทำลายตัวเองเชื่อมั่นในกระแสของชีวิต และตระหนักว่าโลกภายนอกของคุณเริ่มต้นจากจิตใจของคุณหากคุณควบคุมความคิดของคุณได้คุณก็จะควบคุมชีวิตของคุณได้ และถ้าคุณสามารถเลือกที่จะคิดทำไมยังเลือกสิ่งที่ทำลายตัวเองอยู่ การเปลี่ยนแปลงอยู่ห่างออกไปเพียงการตัดสินใจเดียว และการตัดสินใจนั้นกำลังรอคุณอยู่ตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่ทั้งความกลัวและความเชื่อเรียกร้องจากคุณนั่นคือการเชื่อในสิ่งที่ยังไม่เห็นความแตกต่างคือความกลัวสร้างภาพที่ทำให้คุณหยุดนิ่งขณะที่ความเชื่อสร้างภาพที่ปลดปล่อยคุณแต่ทั้งสองทำงานด้วยหลักการเดียวกัน คุณฉายภาพความคิดไปยังอนาคตและเริ่มมีชีวิตกับมันทางอารมณ์ในปัจจุบันตัวเลือกเดียวที่สำคัญจริงๆคือคุณจะเชื่อในความเป็นไปได้ที่เลวร้ายที่สุดหรือที่ดีที่สุด ตลอดเส้นทางของฉันสิ่งหนึ่งที่ลึกซึ้งที่สุดที่ฉันได้เรียนรู้คือยารักษาความกังวลที่แท้จริงไม่ใช่การควบคุม ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบหรือความหมกมุ่นกับผลลัพธ์ที่เป็นยาต้านพิษที่แท้จริง แต่คือความเชื่อไม่ใช่ความเชื่อที่ไร้เหตุผลรอคอยปาฏิหาริย์จากภายนอก แต่เป็นความเชื่อที่มีพื้นฐานจากความเข้าใจความเชื่อนี้เกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มเข้าใจวิธีการทำงานของจิตใจอารมณ์และพลังงานของตัวเองความเชื่อนี้ไม่ได้ทำให้คุณนั่งรออย่างไร้ประโยชน์ แต่มันทำให้คุณลุกขึ้น เคลื่อนไหว คุณรู้ไหมว่าทำไมคนส่วนใหญ่จึงมีปัญหาในการเชื่อใจ เพราะพวกเขาถูกสอนให้มองด้านที่ผิดของชีวิตพวกเขาเรียนรู้ที่จะมองเห็นความผิดพลาดความสูญเสียความเสี่ยงและลืมไปว่ามีอีกด้านหนึ่งที่สำคัญคือด้านของความเป็นไปได้โอกาสและทางแก้ไขแต่ด้านนี้จะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อคุณพัฒนาความเข้าใจและความเข้าใจนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณเรียนรู้เมื่อคุณหยุดใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติและเริ่มสำรวจความเชื่อของตัวเองรูปแบบการคิดและความกลัวของคุณเอง ผมยังจำได้ชัดเจนว่าตอนที่ผมเริ่มพัฒนาความเชื่อนี้ซึ่งมีพื้นฐานจากความรู้ผมไม่ได้มีการศึกษาสูงไม่มีเงินและมีภาพลักษณ์ตัวเองที่บิดเบือนอย่างมาก แต่ชายคนหนึ่งพูดบางอย่างที่เปลี่ยนความคิดของผมไปอย่างสิ้นเชิงว่าคุณมีบางสิ่งอยู่ภายในตัวที่ถ้าคุณค้นพบว่ามันทำงานอย่างไรมันจะเปลี่ยนทุกอย่างได้โดยสิ้นเชิงและเขาพูดถูกเพราะเมื่อผมเริ่มศึกษาจิตใจและเข้าใจว่าความคิดของผมสร้างความจริงอย่างไรบางสิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนได้ตื่นขึ้นมาในตัวผมคือพลังความมั่นใจและมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะชีวิตดีขึ้น แต่มันเกิดขึ้นก่อนที่จะดีขึ้นและด้วยเหตุนี้ชีวิตจึงเริ่มดีขึ้น คุณเห็นไหมว่าทุกอย่างพลิกผันอย่างไร คนส่วนใหญ่รอให้รู้สึกดีแล้วค่อยเปลี่ยนความคิดแต่ความจริงคือคุณจะเริ่มรู้สึกดีได้เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดก่อนนี่แหละคือความเชื่อที่มีความเข้าใจคุณไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อจะเชื่อใจคุณเชื่อใจแล้วทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง วิทยาศาสตร์สมัยนี้ยืนยันเรื่องนี้อย่างชัดเจน งานวิจัยที่ทำโดยสถาบันต่างๆเช่นมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดพบว่าคนที่สร้างความเชื่อบวกต่อตัวเองและชีวิตมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์มากขึ้นสุขภาพร่างกายดีขึ้นและมีระดับการอักเสบเรื้อรังต่ำกว่าจิตใจสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้ร่างกายทำงานอย่างสมดุลความเป็นอยู่ที่ดีไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่มันเป็นการตอบสนองทางสรีวิทยาต่อความคิดที่สอดคล้องกับความเชื่อมั่น เมื่อคุณเลือกใช้ชีวิตด้วยความเชื่อแม้ว่าผลลัพธ์จะยังไม่ปรากฏชัดเจนคุณจะเข้าสู่สภาวะของความเป็นอยู่ที่ดีสภาวะนี้มีแรงดึงดูดมันดึงดูดสถานการณ์และผู้คนที่สั่นไหวในความถี่เดียวกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความสอดคล้องของการสั่นไหวเป็นชีวิตที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงภายในของคุณคุณไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองแค่จัดให้ตรงกันเท่านั้น ตอนนี้ผมอยากให้คุณหยุดคิดดูว่ารูปแบบอารมณ์หลักของคุณคืออะไรคุณตื่นขึ้นมาด้วยความมั่นใจหรือความกลัวคุณนอนหลับด้วยความกตัญญูหรือความรู้สึกผิดเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่กำหนดวันของคุณแต่ยังกำหนดชะตากรรมของคุณด้วยถ้าคุณให้อาหารความคิดเรื่องความขาดแคลนอย่างต่อเนื่อง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้สึกสงบแต่ถ้าคุณเริ่มให้อาหารความคิดเรื่องความเป็นไปได้ระบบของคุณจะตอบสนองด้วยความเบาสบายความชัดเจนและพลังงานมากขึ้น ผมเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่เข้าร่วมโปรแกรมของเราเขามักวิตกกังวลเชื่อว่าเขาไม่สามารถเป็นผู้ประกอบการได้เพราะไม่มีทุนไม่มีประสบการณ์และมาจากครอบครัวฐานะยากจนแต่เมื่อเขาศึกษาอย่างลึกซึ้งว่าความคิดส่งผลต่อผลลัพธ์อย่างไรเขาตัดสินใจเปลี่ยนสิ่งง่ายๆคือวิธีที่เขาพูดกับตัวเองทุกวันเขาท่องประโยคใหม่ว่าฉันสามารถสร้างเส้นทางของตัวเองได้เขาท่องจนคำพูดนั้นไม่แปลกหูอีกต่อไปจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเขาหลายเดือนต่อมาเขาเปิดบริษัทที่ปรึกษาด้านดิจิทัลขนาดเล็ก วันนี้เขามีพนักงานมากกว่า สามสิบ คน และส่งผลกระทบในชีวิตของหลายพันคนสิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่สิ่งภายนอกแต่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนในใจเขา นี่คือคำเชิญที่ความเชื่อมอบให้คุณมันไม่ใช่แค่การเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นแต่มันคือการเริ่มมองเห็นสิ่งที่คุณเลือกจะเชื่อและนั่นเปลี่ยนทุกอย่างเพราะทันทีที่คุณสร้างความเชื่อที่มีความเข้าใจคุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งภายในความวิตกกังวลจะไม่มีที่ว่างในใจคุณอีกต่อไปเพราะคุณหยุดให้อาหารความคิดที่คอยสนับสนุนมัน คุณต้องเข้าใจสิ่งนี้ว่าไม่มีปัญหาภายนอกใดที่จะมีพลังมากกว่าจิตใจที่สอดคล้องกับความเชื่อเมื่อคุณเชื่อมต่อกับพลังนี้คุณจะรู้สึกดีและความรู้สึกดีนี้ไม่ขึ้นกับสถานการณ์ใดๆแต่มันเกิดจากการเลือกการเลือกที่เงียบสงบแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตคือการเชื่อใจแม้ก่อนจะเห็นผลเป็นการก้าวไปข้างหน้าแม้ไม่รู้ทุกก้าวเป็นการรักษาจิตใจให้สะอาดแม้ว่าชีวิตภายนอกจะวุ่นวาย และบางทีตอนนี้อาจเป็นเวลาที่คุณต้องเลือกนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่เมื่อทุกอย่างดีขึ้นแต่เป็นตอนนี้เพราะนี่แหละจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นความวิตกกังวลจะละลายไปในความเชื่อและความเชื่อนี้เริ่มต้นจากความคิดใหม่ความคิดที่พูดว่าแม้ว่าฉันจะยังไม่เห็นแต่ฉันรู้ว่าฉันอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องและชีวิตจะยืนยันความมั่นใจนี้ในทุกก้าว คุณเคยสังเกตไหมว่าคนส่วนใหญ่มักรออะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงภายนอกเสียก่อนจึงจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างเต็มที่พวกเขาพูดว่าเมื่อฉันมีเงินมากกว่านี้ฉันจะรู้สึกสงบหรือเมื่อฉันออกจากงานนี้ฉันถึงจะมีความสุขบางคนไปไกลถึงขั้นว่าเมื่อคนอื่นให้ความสำคัญกับฉันฉันจึงจะเชื่อในตัวเองแต่สิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจและบางทีคุณก็อาจยังไม่รู้เช่นกันคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายนอกเลยจนกว่าจะเปลี่ยนแปลงภายในก่อน นี่คือความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ที่กักขังชีวิตเอาไว้นั่นคือภาพลวงตาว่าโลกนี้ต้องดีขึ้นสภาพแวดล้อมต่างๆต้องเปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมในขณะที่ความจริงแล้วสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลงคือภาพลักษณ์ของตัวเองต่างหากวิธีที่คุณมองตัวเองนั้นเป็นตัวกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างอาชีพความสัมพันธ์สุขภาพความสามารถในการสร้างความมั่งคั่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีที่คุณตอบสนองต่อความวิตกกังวลคนส่วนใหญ่มีภาพลักษณ์ของตัวเองที่ถูกจำกัดอย่างมากซึ่งถูกสร้างขึ้นมาตลอดหลายปีโดยอิงจากคำวิจารณ์ความล้มเหลวการเปรียบเทียบ การถูกปฏิเสธและประสบการณ์ที่ถูกตีความผิดๆและสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือพวกเขาไม่เคยรู้ตัวเลยว่าพวกเขากำลังดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของภาพลักษณ์ที่แตกสลายนั้นพวกเขามองตัวเองในกระจกทุกวันแต่ไม่เคยเห็นตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาเลยเห็นแต่ภาพซ้ำๆของสิ่งที่คนอื่นพูดและใช้ชีวิตอยู่ในอัตลักษณ์ที่ยืมมาถูกหล่อหลอมด้วยความกลัวและความไม่มั่นใจ ผมรู้ดีว่ามันทำงานอย่างไร เพราะผมเคยผ่านสิ่งนี้มานานมาก ผมเคยมองตัวเองว่าไม่มีค่าเป็นคนที่ไม่มีอนาคต ไม่มีการศึกษาอย่างเป็นทางการมีอดีตที่เต็มไปด้วยความผิดหวังเมื่อผมเลิกเรียน และไปทำงานที่ปั๊มน้ำมันโรงงาน หรืออะไรก็ได้ที่จ่ายค่าใช้จ่าย ผมเชื่อจริง ๆ ว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมจะทำได้ และฟังนะไม่มีใครบอกผมตรงๆว่าแบบนั้นแต่ผมเชื่อด้วยตัวเองนี่แหละคือประเด็นสำคัญไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกที่กำหนดชีวิตคุณ แต่เป็นสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นพูด ความวิตกกังวลมักเกิดขึ้นตรงนี้เมื่อภาพลักษณ์ของตัวเองไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของอนาคตคุณฝันถึงชีวิตที่ยิ่งใหญ่ แต่ภายในกลับรู้สึกตัวเองเล็กเกินไปที่จะทำให้เป็นจริง จากนั้นก็เกิดความขัดแย้งความรู้สึกว่าไม่สามารถทำได้ไม่สมควรได้รับ หรือว่าคุณมักจะตามหลังคนอื่นอยู่เสมอมันเหมือนกับการขับรถโดยดึงเบรกมือไว้คุณเหยียบคันเร่ง แต่รถไม่เคลื่อนที่มันทำให้คุณหงุดหงิดเหนื่อยล้าและป่วย ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของตัวเอง จึงเป็นก้าวสำคัญที่สุดก้าวหนึ่งที่คุณจะทำได้เพื่อปลดปล่อยความวิตกกังวล มันไม่ใช่เรื่องความหยิ่งทะนงหรือแค่การคิดบวกที่ว่างเปล่า แต่มันคือการสร้างฐานที่จิตใจของคุณทำงานอย่างมีสติขึ้นใหม่ เพราะทุกอย่างในชีวิตของคุณถูกกรองผ่านเลนส์ที่มองไม่เห็นนี้นั่นคือวิธีที่คุณมองตัวเอง ผมอยากถามคุณตอนนี้ว่าใครเป็นคนทำให้คุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ใครทำให้คุณคิดว่าคุณไม่ฉลาดพอไม่สวยพอหรือไม่สมควรประสบความสำเร็จ และทำไมคุณยังคงเก็บเสียงเหล่านั้นไว้ในใจคุณควรหยุดเสียงสะท้อนเหล่านั้นจากอดีต และเริ่มสร้างภาพลักษณ์ใหม่ภาพลักษณ์ที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริงของคุณไม่ใช่ภาพที่คนอื่นบอกว่าคุณเป็น วิธีฝึกที่ดีที่ผมสอนและช่วยเปลี่ยนชีวิตหลายคนคือการมองภาพในใจด้วยคำยืนยันที่ชัดเจน จงหยิบสมุดขึ้นมาแล้วเขียนรายละเอียดว่าในอีกหนึ่งปีข้างหน้าคุณเห็นตัวเองอย่างไร เมื่อปราศจากความวิตกกังวลอยู่ในความสมดุลและภาคภูมิใจกับตัวเองจงเขียนในรูปแบบปัจจุบันราวกับว่าเป็นความจริงแล้วเช่น ผมเป็นคนที่มั่นใจและมีสมาธิมีความควบคุมความคิดของตัวเอง ผมตื่นขึ้นทุกวันด้วยความชัดเจนและเป้าหมาย ผมดึงดูดทางแก้ไขได้อย่างง่ายดายผมรู้สึกสบายใจในตัวเอง อ่านสิ่งนี้ทุกวันด้วยความรู้สึกทำติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วัน คุณจะเริ่มเห็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือจิตใจของคุณเริ่มเชื่อ และร่างกายเริ่มตอบสนองพลังงานเปลี่ยนไปและพร้อมกับมันพฤติกรรมการตัดสินใจ และโอกาสต่างๆ ก็เปลี่ยนตามไปด้วย ตัวอย่างเช่นคนดังอย่างจิมแคร์รีเขาให้เครดิตกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขากับการเปลี่ยนภาพลักษณ์ของตัวเองก่อนที่เขาจะกลายเป็นนักแสดงที่ได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดในโลกเขาเคยเขียนเช็คให้กับตัวเองเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาทไทย เพื่อเป็นค่าบริการในการเป็นนักแสดงในช่วงที่แทบจะจ่ายค่าเช่าบ้านไม่ไหวเขามองเช็คใบนี้ทุกวันและเห็นตัวเองในเวอร์ชันอนาคตนั้นเขาไม่ได้รอให้ใครยอมรับก่อนจะเชื่อเขาเชื่อก่อนแล้ว จึงได้รับการยอมรับนี่แหละคือวิธีที่มันทำงาน ความเป็นจริงภายนอกของคุณเป็นเพียงเงาสะท้อนที่ตามหลังภาพที่คุณถืออยู่ภายในและตราบใดที่ภาพนั้นยังเล็กจำกัดหรือเสียหายไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรได้ ดังนั้นการสร้างภาพลักษณ์ตัวเองขึ้นใหม่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่เป็นรากฐานความวิตกกังวล จะอ่อนแรงลงเมื่อคุณเริ่มเชื่อมั่นในตัวตนของคุณเอง เมื่อคุณมองตัวเอง ด้วยความรักความชัดเจน และความจริงใจคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อสงสัยตัวเองคุณเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์เพื่อพัฒนา และเพื่อขยายความสามารถทั้งหมดนี้เริ่มต้นที่กระจกไม่ใช่โลกภายนอก ดังนั้นวันนี้ตอนนี้ในเวลานี้ให้คุณสัญญากับตัวเองอย่างเงียบๆว่า ผมจะเลือกภาพลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดของตัวเอง และจะยึดมั่นในภาพนั้นจนกว่าจะกลายเป็นความจริงของผม เพราะคุณสมควรมีชีวิตอย่างสงบสุขกับตัวเอง และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นความวิตกกังวล จะไม่มีที่ซ่อนตัวอีกต่อไป ถ้ามีสิ่งใดที่คุณควรจดจำจากตอนนี้นั่นก็คือคุณมีพลังที่จะเลือกสิ่งที่คิด และนั่นเปลี่ยนแปลงทุกอย่างความวิตกกังวลความกลัวข้อจำกัดไม่ใช่ความจริงที่แน่นอน แต่เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นภายในและสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และทุกอย่างเริ่มต้นจากการตัดสินใจเงียบๆที่ลึกซึ้งนั่นคือการควบคุมจิตใจของตัวเองแทนที่จะถูกจิตใจควบคุม ถ้าข้อความนี้มีความหมายกับคุณรู้ไว้ว่ายังมีอีกมากรอคุณอยู่วิดีโอต่อไปปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้ว ในวิดีโอนั้นคุณจะก้าวขึ้นอีกขั้นหนึ่งในเส้นทางการรู้จักตัวเองปลดล็อกการรับรู้ใหม่ ที่จะทำให้คุณดีขึ้นกว่าเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณที่ติดตามผมมาถึงตรงนี้ผมรอพบคุณในวิดีโอต่อไปด้วยกัน